สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะ เมนูบ่ายช่วงนี้เพื่อนๆจ้าพาไม่พาไม่ซ้อมมากิน ซัวข้าวปุ้นเพื่อน ซัวยังไม่เห็นไม่เห็นข้าวปุ้นจังเม็ดเด้อ ไม่เห็นข้าวปุ้นจังเม็ดเด้อเพื่อนๆนี่ไง สั่งมาจากบ้านนนกระหลงเด้อเพื่อนๆน้ำปลาแดกเพื่อนๆจ้าน้ำปลาร้านะคะ ซัวข้าวปุ้น
อืมผม
<laughs> ข้าวปุ้นฟงยังมาไหมยังมา
อะไรอะไร
หืม เป็นไงวันนี้แก้มแดงไหม นี่เด้อเพื่อนๆจ้ามาเด้อ มามามา หิวแห้งเหรอเพื่อนๆแบบว่า หิวแห้งแล้วก็ ไม่ทันแล้วเด้อหิวแห้งกับทันใส่พริกก่อนนึง ตัว น้ำปลาอยู่ไหน อ้ายฉันหิว
เข้มนั่นนี่เข้มนั่น
เข้มบอก
อืม
ผักกระถินเพื่อนจ้า ผักกระถินไปลักมาจากข้างทางมาหันนะเอาหันกับบ่มีหรอก ผักร้ายนึง โอ้ฉันหิวแล้วไปในเมืองมาแล้วฉันหิวข้าวมาก เอาหนังฉันขึ้นลอยๆนะฉันขึ้นขาวแท้
เอาคุณมา
เอาอย่าง
เออ
คุณอยู่ปะ
เออ
อันนี้มาอีกแล้วที่ละมั้ย อยากเข้ามาอีกหน่อยนึงมองไม่เห็นเลยกล้องอ่ะ
เอาคุณ
เดี๋ยวฉันจะใช้มือนะฉันจะใช้มือจับฉวกฉวกเลย ว้ายมันนี่ขึ้นในแต่งหน้าแบบว่า ลอยล่องเลยนะฮะ มาเดินมาเดินเนี่ยมีผักกาดแล้วก็มีผักชีลาวด้วยเพื่อนๆจ๋า สิเสียบมืออยู่วะ
อืม
เสียบบ่ ไม่ซ้อนแล้วหิวเขา
อืมอืมอืม
แล้วเดี๋ยวเจ็บท้องไว้กินข้าวปุ้น ฉันจะใช้มือแล้วนะโอเคไหม ฉันจะใช้มือแล้วนะ
อืมอืม อืม
น้ำบ่
อืม
นี่ฝั่งนี้นะ เล็บบริล่าง อันนี้เล็บไม่ได้ล้างอยู่นะ ฉันขี้เหร่มากเลยนะ จัดเลย มาไปชิมก่อน มียาประแดก สร้างมาเลยสองถุงเพิ่นให้ถุงเดียวไหม น่ารจนานี่จังไหนนอ สั่งรจนาไว้นะเนี่ยน้ำยาน้ำยาปลาร้าสองถุงแล้วก็แกงเขียวหวานถุงหนึ่งผัดให้มากถุงเดียวไหมเอา เอามือเลยเหรอ ไม่เอามือได้ไหม
อืม
เดี๋ยวชิมก่อนคำหนึ่งว่ามันแซ่บบ่ อือหือ โอ้ my god มันเค็มๆ ไม่อยากใส่มือไว้ มือล้างแล้วเมื่อวานนี้โอเค มาจ้า อือหือ อืม อือหือ เป็นระเบิดแสบมือไม่ไงสอ แสบมือ แซ่บปะ กระดูก ลูกชิ้น อืม หนาที่ขาวเนี่ย ผิวดีเนาะ มีคอลลาเจนนะ กินคอลลาเจนหมู ทำมาจากหมู อืม
ไม่ต้องพูดนะ
อืม อืมเอาเนี่ย เอาเนี่ย เผ็ดป่ะ
เผ็ด
นี่ค่ะ ไม่ถูก ว้ายเผ็ด คุณสด มันก็แบบ แซ่บแห้งเบิดที่พ่อ อืม
โอ้ย
อืมได้ยังวะ
ตัวไม่ใช่
อืม แม่คุณพ่อกินนะ เก็บผักกระถินให้หน่อยค่ะ มาเด้อทำไมก็เก็บผักกระถินให้เด้อ มาเด้อ
ที่มันมันอะไรไงครับผม ที่เกิดนี้
เออ
เอามาทงหนึ่งหน่อย
พัดที่กินนี่เนี่ย กัด แม่ลูกหน้าแดงลูกหน้าแดงจึงคือแม่หน้าเหลืองเหลือง
แบบเพื่อ ไป อืมกินเรื่องนี้กินหลายเลย
อืมเอามายังหลายแถม อืม อืม ผักชีฝรั่ง อืม นี่คุณนะ น้ำปลาแดกน้ำปลาร้าเจ้าประจำ
อืมอืม
เจ้านนกหลง รจนาข้าวปุ้นซาวนนกหลงเพื่อนๆจ้ะ ข้าวปุ้นเพิ่น บีบคู่มือเด้อ เจ้านี้กินแล้วไม่ปวดท้อง ปกติข้าวปุ้นนี่กินแล้วสิเจ็บท้องไหม แต่ว่าเจ้าเพิ่น บ่ปวดท้อง เฮ็ดคู่มือ
ไม่
ข้าวปุ้นซาว
เบื่อ
เส้นสด อืม ขาวๆผม หืม นี่คอลลาเจน กินอะไร อืมอืม วิตามินซี กับ <coughs> โอ้ยไอ้แม่ไม่กินแม่แม่บ่กินหมู <laughs> วิตามินซีเหมือนจ้ะ อ่ะ เห็นบ่ มันกลับกันใช่ไหม วิตามินซี อันนี้คอลลาเจนทำจากกระดูกหมู ไม่ซอบกินหมู เรากินหมู เอาหนามมาเตือนไหมคะ เสียได้หนาเพื่อนจ้าหนังข้าวเสียบ กินเล่นก็ได้เด้อเอาใส่ขวดกันเลยจ้ะใส่แก้วดีกว่ามันสวยดี ใส่แก้วดีกว่า
อืม
โอเคค่ะ ฮะ
อีหยังก่อน อีท่าเนี่ยไหน เห็นอยู่ไสอยู่
เพื่อนจ๊ะวิตามินซี อ่ะแม่กินซิชิมที่อร่อยไหม ลูกแก้ว งั้นว่าผิดที่ไหนเห็นบ่ รสชาติเป็นไหนเป็นวิตามินซีแซ่บอร่อยเพื่อนๆจ๊ะ กำลังเป็นตัวแทนอยู่เด้อขายอยู่เด้อวิตามินซีกินคู่กับเอ่อคอลลาเจน กระดูกหมูเป็นไงแซ่บปะ
อืมแซ่บแซ่บอ่ะ
อยากกินเยอะที่ละ เหมือนเป็นวิตามินซีบำรุง อืม มันมีเยอะ โอเค ทั้งตรงนี้แหละ แล้วก็กินทีเนี้ย อ้าวสมกับคอลลาเจน เพื่อนๆจ้าขาวขึ้นบ่แม่เราว่าขาวขึ้นไหม ขาวอยู่ไหม
เกี่ยง
อืม ของเขาดีจริงจริงบอกต่อเพื่อนๆจ้า สนใจก็ทักมาเด้อเป็นสมาชิกพันหกเก้าสิบบาท พันหกร้อยเก้าสิบ อันนี้ใส่ลงไป
อืม
อะไรนะ อุ๊ยวิตามิน ซีซีเดลี่เดลี่ แล้วก็ โอ๊ยโอ้มันจะหกใส่ อันนี้นะคะหนึ่งช้อนนะเห็นบ่ ครับแม่น้ำใส่เลย บอกว่ายอมกินแห้งค่ะ <laughs> ใส่ลงไป เสียดาย เยี่ยมมากเอาอีก ยังไม่อิ่ม เออพอ ว้าย สุดจีที่ตรงแก้วเพื่อนจ้า
ซื้อบักทั่วก็บ่ซื้อแหน่
มา
บ่ซื้อ
อ๋อ
โอ้ย
โอ้ยเข้ากันมากเลยนะ รสชาติอะ กินแล้วเนี่ยกินคอลลาเจนกับวิตามินซีนี่มันเข้ากันดีเยอะแซ่บๆไหมเพื่อนๆแซ่บอีหลีไหม วิตามินซีนี่ก็สำหรับผิวพรรณเด้อคอลลาเจนก็กระดูก กระดูกผมเล็บ ทำให้เล็บแข็งแรงทำให้ผมยาวรากผมแข็งแรงแล้วก็ผิวพรรณมันจะทำให้เราผิวเราแบบว่า ยืดหยุ่น น่าจะ บำรุงผิวผิวพรรณเนี่ยขาวจั๊วะ แข็งแรงนะจ๊ะคนแก่กินได้หมอคนแก่เด้อ
หน้ากันล่ะรอบสอง
ไม่แก่ก็กินได้เพื่อน โอเคเห็นไหม
ต้องหูเลย
เห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นบอ อืม
แท้ หาแท้
อร่อย อืมกินน้ำไปเยอะ โอ้ยเผ็ดโอเคเพื่อนจ๋าอิ่มแล้วเด้ออิ่มแล้วเด้อทานเพื่อนนะจ๊ะแม่มาสวัสดีแม่อิ่มแล้วจ้าเพื่อนจ๋าถ้าเพื่อนนะคะเข้ามาชมคลิปนี้นะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กดแชร์และกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยนะคะเพื่อนจ๋าโอเคเจอกันคลิปหน้าด้วยสวัสดีค่ะอะไรสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะดังๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเนี่ยมังกรหันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย